ศิลปะแห่งการสำแดง การสร้างชีวิตในฝันของคุณ จิตใจของคุณก็เหมือนกับไม้กายสิทธิ์ที่หล่อหลอมชีวิตของคุณ ทุกความคิด ทุกความเชื่อ และเป้าหมายที่คุณมี เป็นเหมือนเส้นด้ายในภาพรวม คุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิดในการทำสิ่งต่างๆ ให้เกิดขึ้น ดังนั้นสิ่งสำคัญคือต้องใส่ใจกับสิ่งที่คุณคิดและเชื่อ เมื่อคุณทำ คุณสามารถสร้างชีวิตที่คุณต้องการได้ เชื่อในพลังของการสำแดง เพราะความคิดของคุณมีความสามารถในการกำหนดความเป็นจริงของคุณได้ เมื่อคุณมีความตั้งใจที่ชัดเจน และปรับการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับความปรารถนา คุณจะก่อให้เกิดเหตุการณ์ต่อเนื่องที่นำคุณไปสู่เป้าหมาย เชื่อมั่นในกระบวนการและศรัทธาในความสามารถของคุณในการสร้างชีวิตที่คุณจินตนาการ จักรวาลตอบสนองต่อความคิดเชิงบวกและความมุ่งมั่นเสมอ ในขณะที่คุณหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดเชิงบวกและความมุ่งมั่นนั้น คอยดูจักรวาลสมคบคิดเพื่อทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง ปลูกฝังความกตัญญูต่อสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และเป็นพยานเมื่อพรของคุณทวีคูณ แสดงความกตัญญูเป็นกิจวัตรประจำวัน ใช้เวลาในแต่ละวันไตร่ตรองพรในชีวิตของคุณ ไม่ว่าพรเหล่านั้นจะดูเล็กน้อยเพียงไรก็ตาม ความกตัญญูกตเวทีเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลังสำหรับความอุดมสมบูรณ์ ดึงดูดเหตุผลต่างๆมากมาย ให้คุณรู้สึกขอบคุณสำหรับประสบการณ์ของคุณ การเปลี่ยนความสนใจจากสิ่งที่ขาดมาสู่สิ่งที่มีอยู่ คุณจะเปิดใจรับพรมากขึ้น เป็นการตอบแทน โปรดจำไว้ว่าทุกความคิดที่คุณคิดกำลังกำหนดอนาคตของคุณ ใช้พลังแห่งความคิดเพื่อดึงดูดชีวิตที่คุณต้องการ เลือกอย่างชาญฉลาด เพราะจิตใจของคุณคือสถาปนิกขั้นสูงสุดของโชคชะตาของคุณ เมื่อคุณเริ่มเข้าใจพลังแห่งจิตใจของคุณ คุณจะตระหนักว่าคุณไม่ใช่เหยื่อของสถานการณ์ แต่คุณเป็นผู้สร้างความเป็นจริงของคุณ ทุกความคิดที่คุณเพลิดเพลิน ทุกคำพูดที่คุณพูด จะส่งแรงสั่นสะเทือนที่หล่อหลอมโลกรอบตัวคุณ มันเหมือนกับการเพาะเมล็ดพืชในสวน ความคิดที่คุณเลี้ยงดูจะเบ่งบานไปสู่ประสบการณ์ของคุณในที่สุด ดังนั้นจงคำนึงถึงเมล็ดพืชที่คุณหว่าน เพราะเมล็ดพืชเหล่านั้นจะเป็นตัวกำหนดผลผลิตที่คุณได้รับ เมื่อคุณใช้ชีวิตจงจำไว้ว่าความท้าทายไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นก้าวย่างสู่การเติบโต ต้อนรับพวกเขาด้วยความกล้าหาญและความยืดหยุ่น โดยรู้ว่าอุปสรรคแต่ละอย่างที่คุณเอาชนะได้ จะเสริมสร้างบุคลิกลักษณะของคุณ และผลักดันให้คุณเข้าใกล้ความฝันมากขึ้น ล้อมรอบตัวคุณด้วยความเป็นบวกและแรงบันดาลใจ เลือกบริษัทของคุณอย่างชาญฉลาด เพราะพลังของคนรอบข้างสามารถยกคุณขึ้นหรือลากคุณลงได้ ค้นหาที่ปรึกษาที่เดินได้ในเส้นทางที่คุณปรารถนาที่จะก้าวเดินและเรียนรู้จากภูมิปัญญาของพวกเขา เติมพลังให้กับจิตใจของคุณด้วยหนังสือพอดแคสต์และบทสนทนาที่ยกระดับจิตใจที่จุดประกายความหลงใหลและเติมพลังให้กับความทะเยอทะยานของคุณ ฝึกจินตนาการและการยืนยันเพื่อเสริมเป้าหมายและความเชื่อของคุณ มองเห็นตัวเองใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการด้วยความชัดเจนและความเชื่อมั่น ยืนยันข้อความเชิงบวกทุกวัน ยืนยันความคุ้มค่าและความสามารถในการบรรลุความฝันของคุณด้วยการปรับความคิดและการกระทำของคุณให้สอดคล้องกับแรงบันดาลใจของคุณอย่างสม่ำเสมอ คุณจะสร้างพลังแม่เหล็กที่ดึงดูดความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์มาสู่คุณ ปลูกฝังความอดทนและความอุตสาหะในการเดินทางของคุณ กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว และความฝันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน มุ่งมั่นต่อวิสัยทัศน์ของคุณ แม้ว่าจะเผชิญกับความล้มเหลวและความล่าช้าก็ตาม วางใจในจังหวะเวลาของจักรวาล และดำเนินการตามแผนแรงบันดาลใจเพื่อบรรลุเป้าหมายของคุณ โปรดจำไว้ว่าแต่ละก้าวเล็กๆที่คุณทำจะทำให้คุณเข้าใกล้จุดหมายปลายทางมากขึ้น นอกจากนี้จงเปิดรับโอกาสที่ไม่คาดคิดและการเผชิญหน้าโดยบังเอิญ จักรวาลมีวิธีการจัดการเหตุการณ์ต่างๆ ตามใจเราบ่อยครั้งที่อยู่ในวิธีที่เราคาดหวังน้อยที่สุด มีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ในแนวทางของคุณ เต็มใจที่จะสำรวจเส้นทางใหม่ๆ และยอมรับการเปลี่ยนแปลง โปรดจำไว้ว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นไม่ค่อยเป็นเส้นตรง แต่มักจะเต็มไปด้วยสมบัติที่ซ่อนอยู่ และบทเรียนอันมีค่าเสมอ จำไว้ว่าความคิดของคุณมีพลัง พวกเขาสามารถทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นหรือแย่ลงได้ การคิดเชิงบวกและความเชื่อมั่นในตัวเอง สามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ มุ่งความสนใจไปที่สิ่งที่คุณต้องการ และอย่ายอมแพ้ แม้ว่าสิ่งต่างๆจะยากลำบากก็ตาม ด้วยกรอบความคิดที่ถูกต้อง คุณสามารถสร้างชีวิตที่คุณใฝ่ฝันได้ ดังนั้นไปข้างหน้าเชื่อมั่นในตัวเอง และดูว่าความฝันของคุณกลายเป็นจริง เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็ก